รถไฟความเร็วสูงในปี 2026 ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและพลังงานสะอาด และหนึ่งในโครงการที่ได้รับความสนใจมากที่สุดก็คือ Thunderbolt Express รถไฟความเร็วสูงที่ถูกยกให้เป็นสายฟ้าแลบแห่งรางเหล็ก ไม่ใช่เพียงเพราะชื่อเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสมรรถนะความเร็วและความล้ำสมัยที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้ผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวทั่วโลก Thunderbolt Express จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางอนาคตที่เชื่อมโยงผู้คนเมืองและประเทศเข้าด้วยกันในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน Thunderbolt Express ถูกออกแบบให้มีความเร็วสูงสุดกว่า 650 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเป็นหนึ่งในรถไฟที่เร็วที่สุดในโลกและสามารถทำความเร็วเดินทางเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งหมายความว่าการเดินทางระหว่างเมืองใหญ่ที่เคยใช้เวลาหลายชั่วโมงจะถูกย่นเหลือเพียงไม่กี่สิบนาทีตัวอย่างเช่นการเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่ที่ปกติใช้เวลาหลายชั่วโมงบนรถไฟแบบเดิมจะถูกลดเหลือไม่ถึง1ชั่วโมงครึ่งสิ่งนี้ไม่เพียงเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้โดยสารแต่ยังทำให้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการขนส่งพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด ดีไซน์ภายนอกของ Thunderbolt Express มาในแนวล้ำสมัยแบบแอโรไดนามิกทรงหัวจรวดที่ออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เพื่อให้สามารถลดแรงต้านอากาศได้สูงสุดตัวรถผลิตจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนแรงสั่นสะเทือนได้ดีและยังมีการเคลือบผิวพิเศษเพื่อลดแรงเสียดทานเสริมให้รถไฟวิ่งได้เร็วและประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น ในด้านพลังงาน Thunderbolt Express ขับเคลื่อนด้วยระบบแม่เหล็กกำลังสูงหรือ Maglev Generation ใหม่ที่ไม่เพียงแต่ให้ความเร็วสูงแต่ยังมีความเสถียรและปลอดภัยตลอดเส้นทางเสียงรบกวนต่ำเกือบจะเงียบสนิทเมื่อเปรียบเทียบกับรถไฟความเร็วสูงรุ่นเก่าอีกทั้งยังใช้พลังงานไฟฟ้าที่มาจากแหล่งพลังงานสะอาดเช่นพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนสู่สิ่งแวดล้อม ภายในตัวรถ Thunderbolt Express ถูกออกแบบให้เน้นความหรูหราและความสะดวกสบายผู้โดยสารจะได้สัมผัสบรรยากาศการเดินทางที่ไม่ต่างอะไรกับการนั่งเครื่องบินชั้นธุรกิจเบาะที่นั่งกว้างขวางปรับเอนได้อิสระพร้อมด้วยหน้าต่างบานใหญ่ที่ให้วิวพาโนรามาเต็มตาห้องโดยสารยังมีระบบไฟอัจฉริยะที่ปรับตามสภาพแสงธรรมชาติและระบบกรองอากาศที่ช่วยให้อากาศภายในสะอาดสดชื่นตลอดเวลา นอกจากนี้ Thunderbolt Express ยังมีเทคโนโลยีบันเทิงล้ำสมัยอย่างเต็มรูปแบบทั้งหน้าจอส่วนตัวที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 8K สัญญาณ Wi-Fi เสถียรตลอดเส้นทางและระบบ VR สำหรับผู้โดยสารที่อยากสัมผัสประสบการณ์เสมือนจริงระหว่างเดินทางบางที่นั่งยังมาพร้อมกับแคปซูลส่วนตัวที่สามารถปรับเป็นห้องพักขนาดเล็กสำหรับการนอนหลับอย่างเต็มอิ่มระหว่างการเดินทาง ในแง่ความปลอดภัย Thunderbolt Express ได้ติดตั้งระบบ AI อัจฉริยะที่สามารถตรวจจับสภาพราง อากาศและความผิดปกติของระบบได้แบบเรียลไทม์ พร้อมปรับสมดุลการขับเคลื่อนเพื่อให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น มีการสำรองพลังงานและเบรกแม่เหล็กที่ทันสมัย ทำให้มั่นใจได้ว่าแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ผู้โดยสารก็ยังคงปลอดภัย โครงการ Thunderbolt Express ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างรถไฟความเร็วสูงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสร้างเครือข่ายเมืองอัจฉริยะที่เชื่อมต่อกับสถานีรถไฟแบบใหม่ ทุกสถานีถูกออกแบบให้เป็นฮับที่ทันสมัย มีการเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ารถโดยสารและระบบขนส่งสาธารณะอื่น ๆ แบบไร้รอยต่อผู้โดยสารสามารถเดินทางต่อไปยังจุดหมายได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือ Thunderbolt Express ยังมีการนำเทคโนโลยีตั๋วอัจฉริยะมาใช้ ผู้โดยสารไม่จำเป็นต้องถือบัตรหรือเอกสารใด ๆ เพียงแค่ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันหรือการสแกนไบโอเมตริกส์ ระบบก็จะอนุญาตให้เข้าสู่ขบวนรถได้ทันที ทั้งสะดวกและปลอดภัยต่อข้อมูลส่วนตัว ผลกระทบที่เกิดจาก Thunderbolt Express นั้นมหาศาลต่อเศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะการเชื่อมโยงเมืองใหญ่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเดินทางที่เคยใช้เวลานานหลายชั่วโมงถูกย่นสั้นลงจนกลายเป็นเรื่องง่าย ส่งผลให้